สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องแม่น้อยพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิพาไปตามเบิ่งตัวเลขของคุณลุงดวงเฮงเนาะค่ะ คุณลุงดวงเฮงเพิ่นก็ถืกเลขทุกงวด มื้อนี้แอดก็มีโอกาสได้พ้อเพิ่นเนาะค่ะ แอดก็เลยขอแนวทางจากคุณลุงฝันแม่นค่ะ เพิ่นสิได้แนวทางตัวใดมาฝากพี่น้อง FC เฮา มื้อวันที่ 16 นี้ก็มา ไปเบิ่งไปฟังนำกันเนาะค่ะ มาค่ะ มาตามแม่น้อยเบิ่งแนวทางตัวเลขของคุณลุงฝันแม่นค่ะ
มันออก มันออกมาแต่ไสแล้ว ง่อยอยู่ฝั่งสาตัวเดียว เลยว่า โอ้ย หล่าเอ้ย มันหิวเหี่ยบ่ เขาไป คันซั่นก็เขาไปหาหมู่เด้อ ว่าซั่น บอก
บอกกบ
บอกกบนี่ แต่ว่ามันอวยมาทางน้ำล่ะ น้อย น้อยอยู่ฝั่งสา ขอบสา มีตัวเดียวหนึ่ง ไม่ว่าอีหล่าเอ้ย มึงเข้าไปหาหมู่เด้อ คันมึงหิวเหี่ย ว่าซั่น ห่วย ฝันส่ำนั่นล่ะ ตื่นแล้ว เมียแล้ว ตี 2 คนนี้ ก็เลยตีเอาตัวนี้แหล้ว
ตีเป็นตัวใด
39 93 ตอนนี้นึงนี่
เอา 93 เอียงขึ้นเป็นจั่งซั้น เลขหนึ่งตัวหั่น
เลขเก้านี่ล่ะ
เอากบจักตัว
ตัวเดียว
กบตัวเดียวคือสิไปเป็น 93
ก็สอนเนี่ย ซอสาม ซอสามก็ 93 ตัว ขั้นนั้นที่เป็นสาก็สี่แล้ว สี่แก่ ก็สิ 94 บ่ คันอวยลงมาก็สิเป็น 664 ที่บัด มันเลยหลายตัว เลยบอกเอาแต่ตอนนี้ล่ะ
คือบ่ 91 ซั่นนี่ เดี๋ยวนี้กบตัวหนึ่ง
มักหนึ่งก็เขียนหนึ่งลง ผู้ที่ซื้อ
แต่ว่าเจ้าของนี่มัก
มักตัวนี้ มัก 39 93
ซื้อแล้วไปบัดนี้
บ่ทันซื้อ สิซื้ออยู่เร็วๆ นี่ล่ะ แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่แล้วสองใบ
93 เนี่ย
บ่ ซื้อหยังล่ะ 73 บ่ ตอนนั้นล่ะฝันน่ะ เมียรถ
ฝันดีบ่มัน
มันก็ฝันดีเนาะ
หลังจากอันได้เลขแล้วนี่ท่านได้เสียงท่านได้ฝันอีกบ่
บ่ฝัน บ่ฝันอีกจักเที่ย มันดีแล้ว
ฝันดีคักแล้วนี่
ดีครับแล้ว
ถือทุกเที่ยทุกงวดฝันจังไดซั่น
เอาก็ฝัน งวดนั้นฝันว่า ไปเจาะน้ำให้เขา เจาะน้ำก็ แต่ว่าเจาะอยู่ไส แต่ว่าเขาบัดนี้เขาเจ้าของบ้านเลยมาว่า เอ้า เจาะแล้วหรือบ่ว่าซั่น
อืม
แล้วเหรอเด้ว่า เจาะให้ซ้ำใดล่ะว่าซั่น60 70พู้นแหล้วว่าซั่น ของผู้ว่าที่
อืม
เขามาออก07นี่
ถือหลายปานใดบัดนี้
หลายหยังถือ50 บาทหนึ่ง สิได้4,000พุ่นตัว
ตอนนี้งวดก้อนกันไปหันกับฝันได้
งวดก่อนกัน ว่ามันฝันว่าจังใดบุโอ้ ฝันว่าอั่น เขามาบอก755ฝัน
755วันมันออกหาเกียรตินะ
755แต่ว่างวดนั้นไปได้ใบอันนั้นนี่
มาจะ
ซื้อได้ใบอันนี้ล่ะ
ได้
ซื้อใบเดียว
ถือซ้ำ
ถือจ้อยเลขหน้าสามตัว งวดนั้น
คุณตาดวงเฮงเด้อค่ะพี่น้อง FC งวดนี้เพิ่นฝันเห็นกบ อยู่คู่สา เพิ่นตี สานั่นน้ำสอนั่นเพิ่นตีเป็นสาม เพิ่นตีบ่คือหมู่
เตียง่ายๆโลด จะไปตียาก
เพิ่นมักแห้งเพิ่นมักหลาย9339บ่
9339นี่ล่ะ
เพิ่นมักคักว่าซั่น9339มีเท่าใดสิซื้อเอาหมด
ซื้ออยู่ ซื้ออยู่ดอก เมื่อนั่นโตก็เห็นเนาะ
อืม
เบิ่งอยู่ต้นไม้573แต่ว่าก็ล่างอยู่ดอก เป็นสงสัย
อืม
ตัวหนึ่งหั่น มันเป็น7 7 เราเขียนไว้อยู่ใส่หมด 72 ว้าวนี่ล่ะ เริ่มแล้วล่ะ
อยู่นี่เด้
เขียน 573 3
573
3 โอ้ย 372
372
นี่ล่ะ นี่ล่ะ นี่เด้ ข้อยสิซื้อมาดินี่ นี่น่ะ ซื้อหมดนี่ นี่มีอยู่ประมาณสี่คู่บ่
ท่านได้ฝันดีบ่
ฝันดีแล้ว
ฝันดีแล้ว ฝันว่าจังไดฝันดี
ก็ฝันนั่น มันบ่ทันได้ซื้อเนาะ ก็ฝันเห็นเก้านี่ล่ะ มาเกี่ยวกันนะ ฝันเห็นกบนี่ล่ะ มันมาเกี่ยวกัน แต่หันมามันบ่ฝัน ฝันก็สิฝันมื้อแลงนี่ล่ะ สิซื้อมา มันจั่งค่อยสิฝันอีก ซื้อมาไว้ ซื้อมาเสี่ยงเบิ่ง
คือว่าฝันดีคักแท้สนะ ได้ยินคนเว้า
แต่ฝันดีอยู่ล่ะ ก็ดีส่ำนี่ล่ะ
ดีส่ำ
ส่ำที่ตัวนี้ล่ะ นี่ตัวนี้ล่ะ มันดี เป็นกบ มันดี แต่ว่าเมื่อคืนมันฝัน ฝันจั่งใดบ่จำบ่ได้ แต่ตัวนี้ซื้อเมื่อวานนี่ล่ะ ซื้อเมื่อวานนี่ใบละ 100
นี่ค่ะ คุณลุงฝันแม่น เพิ่นว่าเพิ่นฝันดี เพิ่นก็ถืกซุกทุกงวดล่ะค่ะ แต่ว่าบ่ได้ไป
ถืกอยู่ แต่มันบ่ได้หลาย
แต่ว่าบ่ได้ไปทำคลิปนำเพิ่นจักเทื่อเนาะค่ะ มื้อนี้มีโอกาสก็เลยขอให้เพิ่นออกคลิปให้เนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ถ่ายให้เห็นเพิ่นดอก ให้เห็นหน้าเพิ่นดอก เพิ่นอยากอายว่าซั่น เพิ่นบ่เคยเข้ากล้องจักเทื่อ เพิ่นเลยอยากอาย ก็เลยถ่ายเอาแต่ตัวเลขนี่แหละเนาะค่ะ คันมักนำเพิ่นก็ลองหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ลองเบิ่งเด้อค่ะ คุณลุงฝันแม่น เพิ่นก็ฝันดี เพิ่นก็ได้ทุกงวดค่ะ คุณลุงดวงเฮง กะลองเสี่ยงโชคนำเพิ่นลองเบิ่งเด้อค่ะ ถ้ามักกะจัด ขัดกะผ่าน นี่เด้อค่ะ คือเลขคุณลุงดวงเฮง เพิ่นกะถืกทุกงวดค่ะ เพิ่นถืกทุกงวด ได้ทุกงวด งวด 57 นั่นเพิ่นกะฝันว่ามีคนเอาเลขมาให้เพิ่น 557 เนาะค่ะ งวดหว่างหนึ่งหั่นเพิ่นกะได้ 07 เพิ่นหังบ่เล่นหลาย เพิ่นหังบ่ซื้อหลายค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดี เพิ่นมักคักแล้วว่าซั่น สามตัวก็สิมี 573 372 สองตัวก็สิมี 72 73 93 64 เนาะค่ะ กะไปกลับนำเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี ถ้าพี่น้องเอฟซีมักกะลองซื้อนำเพิ่นลองเบิ่งเด้อค่ะ เพิ่นกะได้ทุกงวดล่ะค่ะ คุณลุงดวงเฮงเพิ่นก็ได้ทุกงวด เพิ่นก็ฝันดีทุกงวดค่ะ งวดนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีคักแล้วว่าซั่น เพิ่นก็มาคุ้มให้แอดซื้อนำอยู่นี่ล่ะ แอดก็สิลองซื้อนำเพิ่นลองเบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักว่าซั่น เอฟซีมักกะจัด ขัดกะผ่าน ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะ ผิดถูกกะบ่ว่ากัน เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเฮาเนาะค่ะ มื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จั่งค่อยพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮาโชคดีในวันที่ 16 นี้กันสู่คู่สู่คนเนาะค่ะ ขอให้ถูกหวยรวยเงินกันสู่คู่สู่คนเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี สวัสดีค่ะ